เคยสงสัยกันไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อซากมาซ่อมกับเราซื้อสภาพนางฟ้า อย่างกับว่าเราดึงนางฟ้าจากสวงสวรรค์เนี่ยลงมาเล่นนะครับผมจะเป็นยังไง รอติดตามรับชมนะครับผมแต่ว่านางฟ้าที่ว่าเนี่ยคือสภาพนางฟ้าในนิยามของเขาว่าของเล่นนะครับผม เดี๋ยวเข้าใจผิดกันโอเคครับ คือต้องบอกกันก่อนนะครับว่าผมเนี่ยซื้อมาทั้ง2แบบนะครับทั้งซากที่แบบว่าพังไม่ได้เยอะแล้วก็พังยับแล้วก็สภาพนางฟ้าแบบงามๆไม่มีตำหนิเลยอะไรเงี้ยหรือมีแต่อาจจะน้อยมากๆนะครับผมจนแบบว่า เรารับได้นะครับผมคนที่จะซื้อซากได้เนี่ยคุณจะต้องมีช่างที่ไว้ใจได้แล้วก็ฝีมือดีนะครับ บวกกับราคาที่เป็นมิตรนะฮะสมมติเราซื้อมา 1,000 2,000 อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าราคาตลาดจริงๆเงี้ยเขาขายกัน 2-3 พัน อ่ะเราก็จะดีใจใช่ไหมทุกคนจะคิดกันอย่างนี้ เป็นผมผมก็ดีใจถ้าเกิดว่าเราซื้อมา 1,000 2,000 แต่ว่ามันพังแบบยับมากๆอย่างเงี้ยจนแบบเราต้องเสีย เท่ากับสภาพนางฟ้าอย่างเงี้ยมันก็คงจะไม่เหมาะไม่ควรใช่ไหมเพราะว่ามันเหมือนกับซ่อมไม่คุ้มเสียพูดง่ายๆประเด็นก็คือผมมีทั้ง2ประเด็นให้ฟังนะครับผมประเด็นแรกก็คือตัวของ เดนโอนะครับผมก็คือ เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าคือเขาก็บอกแล้วแหละคนขายบอกผมมาแล้วว่าเอ้ยตรงนี้มันมีกาวติดไว้นะเดี๋ยวผมหยิบให้ดู ตัวนี้ อยู่ในตู้นี่แหละ อ่ะคือตัวนี้ฮะเป็น 2.0 เดนโอร่างหลักนั่นเองนะครับผมอ่ะก็คือมันจะมีกาวอยู่นะครับแต่ว่าคือตรงเนี้ยเราซ่อมไปแล้วนะครับผมอ่ะ อุ๊ย ตอนถ่ายคลิปไรเดอร์ธีมแดงมึงไม่หลุดนะแต่ตอนเนี้ยมึงหลุดไม่รู้จักเวลาเฮ้ยพวกเนี้ย คือตอนเนี้ยเราซ่อมไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ละกันนะครับว่าตอนที่ยังไม่ได้ซ่อมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่า เพจ KKD Toy เนี่ยเขาลงรูปมาอยู่นะครับผมอ่ะจะได้ไม่ต้องไปตัดไปต่ออะไรมากมายเดี๋ยวผมดึงรูปมาเลยทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันพังไม่ได้เยอะมากแต่ว่าประเด็นก็คือถ้าคุณจะซื้อซากเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อแบบผมนะครับก็คืออย่าไปซื้อซากตัวที่มันมีปัญหาในช่วงของตาของไรเดอร์ที่เป็นพาสไซนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันซ่อมยากนะครับผมคือคำว่าซ่อมเนี่ยมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเขาไม่ได้แบบว่าเอามาจากบริษัทพ่อบริษัทแม่ของเจ้าตัวนี้เอาอะไรมาเปลี่ยนให้ไม่ใช่นะครับเขาจะทำการอ่ะสมมุติมีกาวใช่ไหมตรงนี้เขาก็เอากระดาษทรายมาขัดขัดเข้ารูปให้มันเท่าที่มันทำได้เอาสีมาทาหน่อยให้มันแบบว่าโทนเดียวกัน อ่ะจบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปเปลี่ยนกับบริษัทเงี้ยเขาก็จะแบบว่าเหมือนรถนะครับแบบว่าสมมติว่ากระจกแตกเปลี่ยนกระจกใหม่ ก็เหมือนเดิมแบบกิ้งกิ้งแล้วแต่ของเล่นไม่ใช่ครับมันไม่ได้แบบมีอะไหล่ขายแยกแบบรถโกคาร์ท <laughs> อะไรขนาดนั้นนะครับผมก็คือ ถ้าจะซื้อซากอะหักอะไรอย่างเงี้ยข้อต่ออย่างเงี้ยซื้อได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อตรงม่านตาอย่างเงี้ยต้องรับให้ได้นะครับว่า มันจะมีรอยนะถึงซ่อมมาแล้วมันก็จะหลงเลือนนิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่เป็นไรครับตัวนี้ก็ยังสวยหล่อเท่สำหรับผมนะครับผม คือราคามันก็เป็นมิตรด้วยแหละผมเลยยอมซื้อมานะครับ ส่วนต่อมานะครับซากที่แบบพังยับยับมีไหมมีครับผมหยิบมาให้ดู นี่ ซากที่แบบพังยับยับเลยนะครับผมคือตัวนี้ครับหลายๆคนอาจจะงงเฮ้ยมันพังยับตรงไหนครับพี่มันพังยับยับตรงไหนครับน้องคือ หลายๆคนอาจจะเห็นทั้งทางเพจ KKD Toy ตอนที่มันแบบเสร็จแล้วหล่อแล้วหล่อเท่แล้ว แล้วก็เห็นทั้งตอนที่ผมโพสต์ลงเพจต่างๆหรือว่ากลุ่มต่างๆที่แบบว่าเฮ้ยแม่งหล่อจัดโมบอดี้มาซะด้วยขาไม่โก่งแล้วสีก็สวยทำสีใหม่หมดทั้งตัว อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ประเด็นก็คือตัวเนี้ยผมได้มาราคาตั้งต้นนะ 2,500 ถูกมาก ในตลาดเนี่ยมือ2ก็จริงนะครับมันจะอยู่ราคาตลาดเนี่ยอยู่ที่3,000 ถึง 4,000 นะครับผมเพราะว่าตัวเนี้ยแม่งแบบ เทพอ่ะเป็นตัวพี่เทพอ่ะแล้วคนไทยเนี่ยชื่นชอบมากนะครับผมก็เลยแบบ ต้องยอมจริงๆกระแส มันมานานแล้วแต่ว่าพี่แกก็ไม่ยอมลงสักทีนะครับผมก็ตามหากันให้ควักนะครับ แต่ประเด็นก็คือผมอะสมพรปาก คือช่วงวันเกิดเนี่ยเราก็อยากได้ แล้วมันก็มีมาขายจริงๆแล้วประเด็นก็คือเขาขาย 2,500 เนี่ยผมไม่ได้ต่อเขานะผมก็ซื้อตามที่เขาตั้งไว้แล้วผมก็แบบว่าตกใจว่าทำไมยังไม่มีคนเอาทั้งๆที่แบบว่าเขาขายแบบโพสต์มัน10นาทีเกือบ20นาทีแล้วอะ แล้วเราก็เลยได้มาแบบฟลุกๆนะครับผมก็ไปนัดรับกับเขาที่อนุสาวรีย์นะครับผมแต่ว่าประเด็นก็คือตรงนั้นเนี่ย เราไม่มีโต๊ะไม่มีอะไรให้ดูแบบว่าเน้นๆนะครับผมก็เลยยังไงผมโอนตังไปให้เขาครบแล้วอะแค่อยากมาเอาให้มันเร็วๆผมก็เลยแบบ ยังไงเราก็จะเอาอะ มันพังแค่ไหนผมก็จะเอา ซึ่งตัวนี้เป็นงานแท้นะครับย้ำว่างานแท้นะครับ พอกลับบ้านมาเนี่ยแล้วมาดูเช็คสภาพดูเนี่ยสีนอกจากที่เขาบอกนะครับก็คือเขาบอกมาว่าเขาเคยกาวแขนเนี่ยข้างหนึ่งอ่ะเคยซ่อมมานะครับเพราะมันหัก เพราะว่าอะไรครับคือตัวนี้คือล็อตแรกครับล็อต4จุดนั่นเองนะครับผมคาบุโตะเนี่ยมีอยู่2ล็อตนะครับล็อต4จุดกับล็อต3จุดต่างกันยังไงคือ4จุดอะแขนหักครับ3จุดแขนจะไม่หักครับเพราะว่ามันรีออกมานะครับ แล้วดูยังไงครับคือมันต้องดูที่ข้างหลังอย่างเดียวนะครับผมว่ามันล็อตอะไรนะครับไอตัวเนี้ยมันก็จะเป็นล็อต4จุดนะครับผมแต่ว่าคือไอตัวล็อต3จุดมันก็จะมีอยู่3จุดแค่นั้นเองนะครับผมแต่ว่าประเด็นก็คืออะไรครับ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อมือหนึ่งเนี่ยไม่มีทางดูออกเลย เพราะว่าแม่งเสือกรีในปีเดียวกัน <laughs> เพราะว่าปกติการรีอ่ะมันจะรีภายในปีเดียวกันอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าล็อตเนี่ยมันมีปัญหา <laughs> แล้วประเด็นคือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูตาม ปีที่ผลิตหน้ากล่องเนี่ยดูไม่ได้นะครับ เพราะว่าแม่งปีเดียวกัน <laughs> ก็จบเลย ไม่มีบอกเดือน ไม่มีบอกว่า Lenovo อะไรทั้งนั้นนะครับผม นอกจากพวกที่เขาบอกมาแล้วเนี่ย แล้วก็สนับเข่าอ่ะข้างหนึ่งคือเขาเปลี่ยนนะครับ แล้วมันไม่เหมือนเดิม มันไม่เหมือนเดิมแบบชัดเจนมากนะครับผม มันชัดเจนขนาดไหน ชัดเจนขนาดแบบว่า มองจากดาวอังคารก็ยังเห็นนะว่าแบบว่าสีมันไม่เท่ากันนะครับผม คือเหมือนกับว่าเขาเปลี่ยนใหม่แล้วเขาเอาหัวพ่นจากสเปรย์อะไรเงี้ยมาพ่นนะครับ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ แต่มันไม่ละเอียดนะฮะ คือเนื้อสีจาก พวกหัวสเปรย์เนี่ยมันจะใหญ่กว่าพวก airbrush อยู่แล้วนะครับ มันก็เลยแบบว่าความเนื้อสีใหญ่เม็ดใหญ่กับความชิ้นงานเล็กอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ balance กันนะฮะ มันก็เลยแบบว่าไม่สวยนะครับ แต่ว่าถ้าแบบสีสเปรย์เนี่ยไปพ่นกับพวกแบบรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ที่ถังมันใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไปด้วยกันได้นั่นเองนะครับผม นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็คือสีแดงครับ สีแดงกับสีเงินเนี่ยบางจุดเนี่ยแทบทั้งตัวนะครับ เลอะเทอะมากนะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวนี้ไปผ่านสงครามอะไรมาหรือเปล่านะครับผมก็เลยอ่ะส่งทำสีด้วยละกัน ก็เลยโดนไปอีก800กว่าบาทนะครับผมอ่ะยังไม่จบนะครับตัวนี้เนี่ยคือเราก็โม body ด้วย ตอนแรกว่า มันเสร็จแล้ว เขาก็โชว์ให้ดูแล้วว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมถ่ายรูปอะไรแป๊บนึง แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งให้ แต่ว่าประเด็นก็คือพี่กีเนี่ย ผมก็คุยกับพี่กีอยู่ แล้วผมก็เลยอ่ะไหนๆก็เสร็จแล้วโชว์หน่อยละกัน ผมอยาก act หน่อยละกันอวดหน่อย ทีนี้พี่บอกว่าวงมาเลยตรงขา ขามันโกงนะเว้ย ถึงเป็นแท้มันก็โกง ถ้าไม่อยากให้ขาโกงอ่ะ มึงต้องโม body บอกช่างเลย ไม่กี่ร้อยหรอก ทำเร็ว แล้วหลังจากนั้นนะครับ ผมก็คิดไปคิดมา มันก็คงจะต้องให้เขาทำให้จริงๆแหละ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราส่งไปใหม่เนี่ย แล้วเราเสียเวลาด้วย เราก็ต้องจ่ายเพิ่มอยู่ดีนะครับ ผมก็เลยอ่ะจะจ่ายไปให้จบๆ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็มีของเข้ามาใหม่ ไม่ว่าจะเป็น GO DENO ตัวเมื่อกี้ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ double ตัว double เอง ผมก็เลยอ่ะก็ค่อยๆส่งไปให้เขาอ่ะส่งไปให้เขาทำส่งไปให้เขาทำไปไปมาๆเนี่ย พอตอนกลับเนี่ย <laughs> เขาช่างนี่แซวนะแบบว่าตอนมานี่ก็เบานะครับ แต่ตอนกลับนี่ ทำไมมันหนักจังครับ <laughs> อย่างกับก้อนหินเลย <laughs> มันค่อยๆทยอยไปไงครับ เราเหมือนเราค่อยๆสะสมทรัพย์ครับ แต่ไม่ใช่ครับ ผมค่อยๆสะสมงานให้กับช่างเขานะ <laughs> เดี๋ยวก็จะมีชุดใหญ่ๆเนี่ย ผมส่งไปทำเหมือนกันนะครับผม ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคมากนะครับ เขาทำมาได้สวยแบบสวยมากๆ เดี๋ยวผมเอามาโชว์ให้ดูในคลิปถัดไปนะครับผม อ่ะ แต่ว่านี่ก็คือเป็นตัวอย่างของตัวที่ พังแบบยับยับแล้วก็กลับมาเทียบเท่างานเดิมของมันเลยนะครับ ดีกว่าเดิมซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าผมส่งโม body นะครับผมไม่ต้องรอ part จีนทั้งนั้นนะครับผม แต่ตัวที่เป็นสภาพนางฟ้าเนี่ยผมมีไหมนะครับผมอ่ะก็สภาพนางฟ้านะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับผมก็เป็นตัวนี้เลยนะ นี่ สภาพนางฟ้ามาจากแมวฟ้า เป็นไงของจองไหมล่ะทุกคน สภาพนางฟ้าที่มาจากแมวฟ้านะครับผมก็คืออะไร ตัวเนี้ยผมได้มาจากแมวฟ้านะครับผมตอนที่ผมไปตั้งรับในกลุ่มนะครับ ทั้งโอ๊ตทั้งไอตัวนี้เลยโอ๊ตก็สภาพดีนะครับผมแต่ว่าเสียอย่างเดียวใส่เหรียญแน่นไปหน่อย ถอดเหรียญไม่ได้เลย ไม่ต้องกลัวหาย เพราะว่าถอดไม่ออก <laughs> นะครับผมอ่ะแต่ตัวเนี้ยสวยมากนะครับ ผมไม่เคยรู้สึกว่าชอบคิบะมาก่อน แต่ว่าพอแกะออกมาเนี่ยหู สวยแบบสวยโคตรๆอ่ะวันนั้นเนี่ยผมไปรับไอตัวนี้กับ Iron Man Mark 42 นะครับของ T0 นะครับจากพี่ภูมินะครับผมพอผมแกะตัวนี้เนี่ยผมแทบไม่แล Iron Man เลยนะครับ แต่ Iron Man เนี่ยไม่มีรีวิวให้ดูนะครับ ขายทิ้งไปแล้ว <laughs> เพราะว่าผมว่าผมไม่ใช่สายนั้นอ่ะ มันสวยจริงนะครับ แต่ว่ามันต้องมีตังค์เยอะๆด้วยนะครับ ซื้อไม่ไหวจริงๆอ่ะแต่ตัวเนี้ยสวยมากๆนะครับ แบบ สวยมากอ่ะ สวยแบบสวยโคตรเลยผมแนะนำนะครับผมถ้าใครมีตังค์นะฮะแนะนำให้ซื้อนะครับผมแต่ว่ารอราคามันดีๆหน่อยก็ได้นะครับผมอ่ะอันนี้คือสภาพนางฟ้านะครับ ในราคา นั่นแหละครับอ่ะในราคาที่ผมรับได้แล้วกันอ่ะ ผมรับได้ไม่ใช่ราคาที่แบบบิดเวอร์เกินไปนะครับผม เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครกำลังตามหาตัวไหนนะครับผมก็ขอให้ได้เจอนั่นเองครับผมในราคาที่โดนนะครับใครอยากได้ซากขอให้ได้ซากใครอยากได้แมวฟ้าเอ้ยใครอยากได้สภาพนางฟ้าขอให้ได้นะครับผมขอให้ได้ขอให้โดนอยากได้ก็จัดจะประหยัดทำไมใช่ไหมล่ะครับผม ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องนั่นเองนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย อยากได้ก็จัดประหยัดทำไม <laughs> ไอ้เหี้ยวลีนี้อย่างเด็ด